สวัสดีครับอ่าผมนายอานนท์ แก้วทอง รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หก ครับ วันนี้จะมาพูดอ่าทั้ง สาม บทสรุปมาให้ฟังครับ ก็มาในบทแรกครับ ก็ Amino Acid นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าเป็นเหมือนโปรตีน in the human body ก็เป็นเหมือนโปรตีนในร่างกายมนุษย์ ก็จะประกอบไปด้วยโปรตีนในระบบภูมิคุ้มกันครับ เราก็จะมีแอนติบอดี มีระบบ complement ครับ ซึ่งระบบ complement เนี่ย ก็จะเป็นมีพวกโมเลกุลโปรตีน ยี่สิบ ตัวครับ ที่จะถูกกระตุ้นในระหว่างการติดเชื้อครับ อ่า แล้วก็จะจะมีพวกโปรตีนในกล้ามเนื้อด้วย โดยแอคตินและไมโอซินครับ ก็จะมีการตอบโต้เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ แล้วก็ไมโอโกลบินครับ จะมีหน้าที่แบบกระจายออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อส่วนต่างๆครับ ในส่วนของเฟอริตินครับ ก็จะมีการเก็บแล้วก็ปล่อยออกซิเจนครับ แล้วก็โปรตีนโครงสร้างจะประกอบไปด้วยโครงร่างเซลล์ครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนท่อที่รักษารูปร่างของเซลล์ครับ แล้วก็เคราตินครับ ก็จะพบในผิวหนังเอ้ยผมแล้วก็เล็บครับ ในส่วนของคอลลาเจนครับ ก็จะเป็นในเรื่องของความแข็งแรง แล้วก็อีลาสตินครับ ก็จะให้ความยืดหยุ่นครับ ในส่วนของโปรตีนส่งสัญญาณก็จะเป็นไซโตไคน์ครับ ซึ่งจะมีหน้าที่สื่อสารกับเซลล์อื่นครับ แล้วก็โปรตีนในเลือดก็จะประกอบไปด้วยฮีโมโกลบินครับ ซึ่งจะขนส่งออกซิเจน แล้วก็ประกอบไปด้วยไฟบริโนเจนครับ ซึ่งจะทำให้เลือดแข็งตัวครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยอัลบูมินครับ ซึ่งจะรักษาปริมาณของเหลวในเลือดให้เหมาะสมครับ ในส่วนของเอนไซม์ก็จะมีพวกเอนไซม์ย่อยอาหารก็จะย่อยอาหารตามชื่อครับ แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์ครับ ก็จะมีหน้าที่เป็นเหมือนช่องทางให้สารนะครับ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เป็นเอนไซม์แล้วก็เป็นตัวรับต่างๆ ซึ่งโปรตีนสามประเภทก็จะมีโปรตีนส่วนปลาย โปรตีนส่วนรวม แล้วก็โปรตีนที่ผูกไขมันครับ ในส่วนของโปรตีนก็จะเหมือนแบบ มีพวกเปปไทด์แล้วก็จะมีกรดอะมิโนผสมเข้าไปครับ ในส่วนของการจำแนกประเภทของกรดอะมิโน แล้วก็จะมีอิงครับ ก็มีสี่อิงครับ ก็จะเป็นอิงตามคุณค่าทางโภชนาการของกรดอะมิโนจำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็น แล้วก็อาศัยสตอริโอเคมีของอะตอมคาร์บอนครับ แล้วก็สามก็คือขึ้นอยู่กับตำแหน่งของกลุ่มอะมิโนหลักครับ แล้วก็สี่ก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของหมู่ R ครับ มาในส่วนของ อิงตามคุณค่าทางโภชนาการก่อนนะครับ ก็คือกรดอะมิโนมาตรฐานที่พบได้ทั่วไปในโปรตีนก็จะมีอยู่ ยี่สิบ ชนิดครับ ก็จะเป็นดังรูปนี้เลยครับ แล้วก็ถูกจำแนกตามคุณสมบัติ แล้วก็ตามความต้องการของโภชนาการครับ โดยกรดอะมิโนจำเป็นก็จะได้รับจากอาหารครับ ซึ่งตัวอย่างก็จะมีฮิสทิดีนครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ซ่อมแซมเนื้อเยื่อใหม่ครับ แล้วก็ไอโซลิวซีนครับ จะมีหน้าที่สมานแผลครับ หรืออย่างลิวซีนก็จะมีหน้าที่ในการช่วยเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อก็กระดูกครับ แล้วก็ฟีนิลอาลานินครับ จะทำงานของเป็นการทำงานของสมองครับ โอเค แล้วก็มาในส่วนของกรดอะมิโนไม่จำเป็นครับ จะเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายมนุษย์สามารถสังเคราะห์ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องได้รับ อ่าแบบจากอาหารโดยตรง ตัวอย่างก็จะเป็นอะลานีนมีบทบาทในการเผาผลาญกลูโคส แล้วก็กรดกลูตามิกก็จะมีหน้าที่เป็นเหมือนสารสื่อประสาท หรืออย่างเชอรีนจะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โฟสฟอลิปิดนะครับ แล้วก็ไทโรซีนก็จะเป็นเหมือนสารตั้งต้นของฮอร์โมนครับ ก็คือจะเป็นพวกฮอร์โมนไทรอยด์หรือเมลานินพวกสีผิวอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของกรดอะมิโนจำเป็นแบบมีเงื่อนไข ก็คือจะเป็นเหมือนได้มาจากการอ่าก็จะเหมือนการเจ็บป่วย ความเครียด การเติบโตอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเช่นอาร์จินินหรือว่ากลูตามิกครับ โดยอาร์จินินก็จะเป็นเหมือนจำเป็นในช่วงที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เจ็บป่วยหรือเครียดครับ ส่วนกลูตามินก็จะจำเป็นในระหว่างการเจ็บป่วย หรือว่าได้รับการบาดเจ็บครับ ในส่วนของข้อ สอง อาศัยสตอริโอเคมีของอะตอมคาร์บอน ก็เนี่ยครับจะจะเป็นเหมือนดังรูปนี้ตัวอย่าง แล้วก็ คาร์บอนอัลฟาเป็นอะตอมคาร์บอนตัวแรกที่อยู่ติดอยู่กับกลุ่มคาร์บอกซิลครับ โดยโครงสร้าง L ก็จะมีเพียงกรดอะมิโน L เท่านั้นที่ใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนในสิ่งมีชีวิตครับ ในส่วนของโครงสร้าง D ก็จะเป็นพวกผนังแบคทีเรียครับ แล้วเราก็พบได้ในโปรตีน แล้วก็เปปไทด์จากแบคทีเรียครับ โอเค มาในส่วนของข้อ สาม ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของกลุ่มอะมิโนหลักครับ โดยหมวดหมู่ก็จะแบ่งเป็น สี่ หมวดหมู่ก็คือกรดอะมิโนอัลฟากรดอะมิโนเบต้ากรดอะมิโนแกมมาและกรดอะมิโนเดลต้าครับ โดยกรดอะมิโนอัลฟาก็คือกรดอะมิโนจะเชื่อมต่อกับอะตอมคาร์บอนที่อยู่กับกลุ่มคาร์บอกซิล โดยคาร์บอนอัลฟาก็ตัวอย่างจะเช่นเป็นพวกไกลซีน อะลานีน วาลีน ลิวซีน ไอโซลิวซีน เป็นต้นครับ หรืออย่างกรดอะมิโนเบต้าก็จะเป็นเหมือนแบบกลุ่มอะมิโนที่จะยึดกับ อะตอมคาร์บอกซิลคาร์บอนเบต้าอะไรแบบนี้ตัวอย่างเช่นเบต้าอะลานีนก็จะพบในพวกกล้ามเนื้อก็สมองครับ แล้วก็อย่างกรดสามอะมิโนไอโซบิวทิริกครับ อืมอ่าซึ่งนี่ไตครับ โอเคครับ ก็กรดอะมิโนแกมมาก็จะเป็นตัวอย่างเช่น กรดแกมมาพวกอะมิโนบิวทิริกครับ ก็คือจะเป็นเหมือนสารสื่อประสาทส่วนกลางครับ อืม แล้วก็กรดอะมิโนเดลต้าก็ตัวอย่างก็จะเป็นพวกกรดเดลต้าอะมิโนฟูลิก ซึ่งสารประกอบสำคัญในการสังเคราะห์ทางชีวภาพครับ แล้วก็ ก็นี่เลยครับ โครงสร้างของแต่ละอันไม่ว่าจะเป็นของกรดแกมมาหรือกรดเดลต้าครับ นี่เลยครับ เป็นดังรูปนี้ครับ แล้วก็ สี่ ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของหมู่ R ครับ โดยเราจะจำแนกประเภทของสารเคมีได้ สี่ อย่างเหมือนกัน ก็คือ อะลิฟาติก คือกรดอะมิโนที่ไม่มีขั้ว Polar Unchained แล้วก็อะโมอามาติกครับ แล้วก็ Polar Chain ซึ่ง Polar Chain ก็จะมีอีก สอง อย่างแยกออกมาก็คือ Basic กับ Acid ครับ แล้วก็กรดอะมิโนที่ไม่มีขั้ว ก็จะเป็นกรดอะมิโนที่มีโซ่ข้างเคียงที่ไม่ชอบน้ำ แล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำได้ดีด้วย ทำให้โครงสร้างโปรตีนมีความเสถียรผ่านปฏิกิริยาแบบไม่ชอบน้ำ ในขณะเดียวกันกรดอะมิโนโพลาร์เป็นกรดอะมิโนที่มีโซ่ข้างเคียงที่สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำ ทำให้มีคุณสมบัติชอบน้ำครับ แล้วก็กรดอะมิโนอะโรมาติก คือกรดอะมิโนที่มีโซ่ข้างเดียว มีโครงสร้างเป็นวงแหวนอะโรมาติกตามชื่อครับ กรดอะมิโนพื้นฐานก็เป็นพวกกรดอะมิโนที่มีโซ่ข้างที่สามารถแบบรับโปรตอน ซึ่งประกอบไปด้วยหมู่อะมิโน มีประจุบวกที่มีค่า พี เอช ทางสรีรวิทยา มีส่วนร่วมในการจับ ดี เอ็น เอ แล้วก็ปฏิกิริยาสัมพันธ์ระหว่างโปรตีนครับ แล้วก็กรดอะมิโนที่เป็นกรดนะครับ ก็จะมีโซ่มีข้างเคียงประจุลบ ที่มีค่า พี เอช ทางสรีรวิทยาและความสำคัญทางชีวภาพครับ กรดกลูมาติกเป็นสารตัวกลางสำคัญในการทางเส้นทางเผาผลาญต่างๆครับ แล้วมาในส่วนของกรดอะมิโนที่ไม่เป็นมาตรฐานครับ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ไม่ธรรมดา ซึ่งมันไม่ได้ถูกเข้ารหัสโดยตรงจากรหัสพันธุกรรม แต่สามารถพบได้ในโปรตีนอันเป็นผลมาจากการดัดแปลง พวกรหัสหรืออยู่ในรูปแบบของอิสระภายในเซลล์ ซึ่ง เป็นกรดอะมิโนที่ไม่ได้มาตรฐานบางชนิด แต่ก็มีความโดดเด่นครับ ก็คือ จะมีดังนี้เลยคือ เซเลโนซิสเตอีนหรือไพโรไลซีนครับ แล้วก็ไฮดรอกซีโพลีนหรืออย่างไฮดรอกซีโลซีนเช่นกันครับ และมีกรดไวคาร์บอกกลูตามิก หรือว่ามีพวกออร์นิทีนซิลูลีนครับ และ อย่างสุดท้ายก็คือพวกทอรีนครับ ในส่วนของคุณสมบัติทางสรีรวิทยาของกรดอะมิโน มันก็จะมีกลุ่มที่สามารถโดดเดี่ยวได้ ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มที่แตกตัวได้เป็นไอออนได้ อืม กลุ่มอะมิโน กลุ่มคาร์บอกซิล กลุ่ม R ซึ่งสามารถบริจาคและรับโปรตอนได้ครับ ในส่วนของ พี เค เอ ก็จะเป็นพวกหน่วยวัดเลยครับ การวัดปริมาณเชิงว่ากรดสามารถปลดปล่อยโปรตอนในสารละลาย จึงเป็นการวัดความแรงของกรดครับ ซึ่งกรดแก่จะมีค่า พี เค เอ เล็ก แล้วก็แบบ เป็นส่วนน้อยครับ ส่วนกรดอ่อนจะมีค่า พี เค เอ มากขึ้น ยิ่งค่า พี เค เอ ต่ำกรดก็จะยิ่งแรงขึ้น มีความสามารถในการบริจาคโปรตอนได้มากขึ้นเช่นกันครับ ส่วน zwitterion ครับ คือไอออนที่มีประจุไฟฟ้าบวกและลบในตำแหน่งต่างๆ ภายในโมเลกุลครับ ซึ่งเหมือนเป็นเกลือชั้นในครับ โอเค จบไปสำหรับบทแรกครับ มาในส่วนของบทที่ สอง ครับ จะเป็นในเรื่องของโปรตีนครับ โดยโครงสร้างโปรตีนก็จะมีดังนี้ครับ หนึ่ง การเกิดพันธะเปปไทด์ครับ ซึ่งพันธะเปปไทด์คือพันธะโควาเลนต์ระหว่างหมู่คาร์บอกซิลครับ ซึ่งของกรดอะมิโนเนี่ยกับ หนึ่ง กับหมู่อะมิโนพวก เอ็น เอช สอง ของอีกตัวครับ ซึ่งการเกิดพันธะนี้เรียกว่าปฏิกิริยาควบแน่น โดยปล่อยน้ำหนึ่งโมเลกุล แล้วก็โปรตีนที่เกิดจากการเชื่อมกรดอะมิโนตั้งแต่ ห้าสิบ ตัวขึ้นไป โดยก็จะมีตัวอย่างเช่นดิเพปไทด์สองตัว ไทรเพปไทด์สามตัว ออลิโกเพปไทด์สามสิบถึงห้าสิบ แล้วก็โพลีเพปไทด์ก็จะอยู่ที่มากกว่า ห้าสิบ หรืออย่างโปรตีนก็จะมากกว่า ร้อย เลยครับ ในส่วนของน้ำหนักโมเลกุลของโปรตีนครับ น้ำหนักโมเลกุลเฉลี่ยของกรดอะมิโนก็จะอยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อยสิบ กรัมต่อโมลครับ และน้ำหนักของโปรตีนก็จะเขียนในหน่วยดอลตันหรือกิโลดอลตันครับ แล้วก็เช่นจะเป็นพวกโปรตีนขนาด ห้าหมื่น กรัมต่อโมล หรือ ห้าสิบ กิโลดอลตันครับ ในส่วนของพันธะไดซัลไฟด์ครับ ก็จะเกิดจากการจับตัวของกรดอะมิโนไซสเตนสองตัว แล้วก็ช่วยในการเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างโปรตีนครับ ซึ่งจะใช้สาร reduce ครับ เช่น ดี ที ที หรือว่า เดลต้าเมอร์คาโทนอลครับ อืม แล้วก็ในระบบโครงสร้างของโปรตีนนะครับ ก็จะมีพวก primary structure การจัดเรียงกรดอะมิโนแบบเส้นตรง แล้วก็เป็นผลจากรหัสพันธุกรรมใน ดี เอ็น เอ ด้วยเช่นกัน ในส่วนของ secondary structure ซึ่งเป็นการพับตัวจุดเฉพาะจุด เช่น Helix ขดเป็นเกลียวขวา มีก็จะมี H bond ทุกสี่กรดอะมิโน ส่วน Alpha Beta Sheet มันจะพับเป็นเหมือนแผ่นคล้ายพัด แล้วก็มีขนาดแบบขนาน แล้วก็มีแบบตรงข้ามด้วยเช่นกัน แล้วก็ Random Coil ซึ่งโครงสร้างจะไม่แน่นอน แล้วก็มักพบที่ส่วนเชื่อมต่อครับ ในส่วนของ Tertiary Structure โครงสร้างสามมิติของสายโพลีเปปไทด์เดี่ยวครับ ซึ่งจะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่าง R group ไฮโดรเจน ไอออนิก แวนเดอร์วาล แล้วก็ดิสซัลไฟด์ซึ่งจะแบ่งเป็นพวก globular protein ซึ่งจะเหมือนหน้าที่ที่เชิงทางชีวภาพครับ แล้วก็ไฟเบอร์โปรตีน ซึ่งโครงสร้างจะเป็นเหมือนโครงสร้างเสริมแรงจะเป็นเช่นโคลาเจน คอลลาเจน หรือว่าเคราตินครับ ในส่วนของ quaternary structure ก็จะเป็นเหมือนการรวมตัวของหลายสายของ polypeptide subunit ครับ ก็จะเป็นเช่น <coughs> เฮโมโกลบินมีพวกสี่ subunit ก็จะเป็นสองเดลต้าหรือว่าสองอัลฟาครับ บวกกับ heme group ครับ ซึ่งจะมีพวกแอนติบอดี viral coat protein ครับ แล้วก็อีกอย่างคือข้อที่ ห้า คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างโปรตีน ซึ่งการสูญเสียโครงสร้างและการทำงานของโปรตีนก็สาเหตุก็จะมาจากความร้อน การเปลี่ยนแปลงพวกค่า pH หรือสารเคมี เพื่อจะมีพวกแอลกอฮอล์ detergent ครับ แล้วก็ในการลดพันธะดิซัลไฟด์ก็จะเป็นเหมือนแบบ สามารถลดอ่าสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้แค่บางส่วนด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอย่างในชีวิตประจำวันก็จะมีพวกไข่ขาวสุกอ่าแล้วก็ แบบ denaturation โดนความร้อน หรืออย่างการทำโยเกิร์ตเนี่ยก็ denaturation โดยกรด หรืออย่างการฆ่าเชื้อเนี่ยก็ denaturation โดยแอลกอฮอล์ detergent ครับ โอเค มาที่สรุปครับ จุดเด่นของโปรตีนในนี้ครับ ก็คือโครงสร้างของโปรตีนนะมันก็จะมีหลายระดับ ซึ่งส่งผลต่อหน้าที่ และพันธะเปปไทด์ก็จะมีความเสถียรสูงครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างที่ผิดปกติ เช่น จากการ denature denature ส่งผลให้แบบโปรตีนมันก็จะไม่ทำงานครับ มาในส่วนของบทที่ สาม ครับเอนไซม์ครับ ก็คือมารู้ความหมายของเอนไซม์กันก่อน ก็เป็นเหมือน biological catalyst ซึ่งช่วยเพิ่มอัตราการเกิดปฏิกิริยาโดยไม่ถูกใช้หมดครับ ส่วนใหญ่เป็นโปรตีนแบบกลมครับ แต่บางชนิดก็จะเป็น อาร์ เอ็น เอ ไรโบไซมีด้วยครับ ซึ่งจะมีโครงสร้าง สาม มิติ มีแบบ Active Site สำหรับจับ Substrate ครับ แล้วก็ในส่วนของ สอง ครับ คือสมบัติของเอนไซม์ก็จะมี ห้า อย่างก็คือ Catalytic ซึ่งเหมือนจะเป็นเหมือนเร่งปฏิกิริยาโดยไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองครับ แล้วก็ในส่วนของ สอง ก็คือ specificity จะทำงานเฉพาะกับ substrate หรือชนิดของปฏิกิริยาครับ และในส่วน สาม คือ reversibility ส่วนใหญ่จะย้อนกลับได้เช่นกัน แล้วก็ temperature sensitivity ซึ่งจะทำงานได้ดีที่อุณหภูมิหนึ่งครับ ในส่วนของข้อสุดท้ายก็คือ pH sensitivity ซึ่งทำงานดีที่ค่า pH เฉพาะด้วยครับ ในส่วนของการจำแนกเอนไซม์ครับ ซึ่งตาม อี ซี number ก็จะแบ่งเป็น เจ็ด กลุ่มดังนี้เลยครับ ก็คือ อี ซี หนึ่ง ก็เป็น oxidoreductase ครับ แล้วก็ อี ซี สอง ก็จะเป็น transferase แล้วก็ อี ซี สาม ก็จะเป็น hydrolase อี ซี สี่ ก็จะเป็น lyase อี ซี ห้า ก็จะเป็น isomerase อี ซี หก ก็จะเป็น ligase อี ซี เจ็ด ก็จะเป็น translocase ซึ่งตัวอย่างก็จะเป็นดังรูปดังนี้เลยครับ ในส่วนของ ข้อ สี่ ครับ <coughs> กลไกการทำงานของเอนไซม์ครับ ซึ่งเอนไซม์จะทำหน้าที่เหมือนแบบลดพลังงานก่อกัมมันต์ครับ ซึ่งทางทฤษฎีก็คือ Lock and Key Substrate พอดีกับ Active Site ครับ แล้วก็ Induct Fit กับ Active Site เปลี่ยนรูปร่างตาม Substrate ครับ แล้วก็มาที่ปัจจัยที่มีผลต่อการทำงานของเอนไซม์ครับ ก็จะมีพวกอุณหภูมิซึ่งเพิ่มได้จนถึงจุดหนึ่งก่อนที่จะ denature ครับ ซึ่ง pH ด้วยเช่นกัน มีค่า pH ที่เหมาะสมที่สุดด้วยเช่นกัน แล้วก็ความเข้มข้นของเอนไซม์หรือสารตั้งต้นครับ แล้วก็ cofactor ซึ่งจะช่วยให้เอนไซม์ทำงาน เช่น แซด เอ็น สอง สังกะสีสองบวกอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ inhibitor แล้วก็ competitive ซึ่งจะแข่งกับ substrate non competitive ซึ่งจะจับที่จุดอื่น ซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนเปลี่ยนรูปร่างครับและ uncompetitive ซึ่งจะจับเฉพาะ S complex ครับ และ irreversible ซึ่งจะจับแบบถาวร เช่น พิษไซยาไนด์ครับ แล้วก็ในส่วนของ <coughs> Kinetic และทางค่าทางเอนไซม์ครับ ซึ่งจะเป็นเหมือน ความเข้มข้นที่ทำให้ปฏิกิริยาความเร็วครึ่งหนึ่งของ Vmax ครับ โดย Vmax ก็คือความเร็วสูงสุดของปฏิกิริยาครับ และ Kcat ซึ่งมันก็คือจำนวนสารตั้งต้นที่เปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ต่อวินาทีครับ แล้วก็กิโลแคตต่อกิโลกรัมก็คือกิโลเมมก็คือค่าปฏิกิริยาค่าประสิทธิภาพของเอนไซม์ครับเป็นหน่วยครับ แล้วก็เอนไซม์พิเศษก็จะมีพวก apoenzyme บวกกับ cofactor ก็จะได้เหมือนแบบเท่ากับ holoenzyme ครับ แล้วก็ พวก allosteric enzyme จะมี site ควบคุมการทำงานไม่ใช่แค่ active site ครับ และ isozyme เอนไซม์ชนิดเดียวกันแต่ต่างกันชนิดย่อยเช่น แอล ดี เอช ครับ และไซโมเจนเอนไซม์ในรูปไม่ทำงานต้องถูกกระตุ้น เช่น เปปไซโนเจนและพีไซครับ และในส่วนของการประยุกต์ครับ ก็คือ ยา statin ครับ ซึ่งจะยับยั้งยาสตาตินครับ ซึ่งจะยับยั้งเอนไซม์สร้างคอเลสเตอรอลครับ แล้วก็ พี ซี อาร์ เอ็ม จี ซี แอล สอง ก็คือเป็นเหมือน activator ของ ดี เอ็น เอ polymerase ครับ แล้วก็พวกอย่างสุดท้ายคือเหมือนจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารและยา หรือจะเป็นอุตสาหกรรมวิเคราะห์ชีวโมเลกุลเช่นกันครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ